คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เพศ และการใช้คำหยาบ บุคคลและสถานที่ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สวัสดีครับ ผมชื่อสุปี อายุ 21 เรียนอยู่มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้าน บ้านผมก็มีแค่ผมกับป้าสองคน ป้าบอกว่าที่แม่ทิ้งผมไว้กับป้า เพราะแม่เลี้ยงผมไม่ไหว จริงๆแล้วชื่อเล่นของผมชื่อเฟิร์นครับ มีแค่ป้ากับเพื่อนสมัยเด็กเท่านั้นที่รู้ พอป้าเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้กับผม ป้าบอกว่าตอนเด็กๆผมมีผิวสีขาวอมชมพูดูเหมือนเด็กผู้หญิง แต่ก็นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมไม่ชอบชื่อนี้เลย เพราะมันทำให้ผมดูอ่อนแอ อยู่มหาวิทยาลัย ผมเลยให้เพื่อนๆเรียกผมว่าไอ้ปีตามชื่อจริงของผม ก็ผมเกลียดที่ตัวเองดูอ่อนแอ เกลียดที่ตัวเองดูโง่ไม่ทันคนอื่น เกลียดพวกที่ชอบเอาเปรียบและรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ เกลียดพวกนักเลงหัวไม้ เรื่องราวก็ผ่านมาตั้ง5 ปีแล้ว แต่ผมยังไม่มีวันลืมเรื่องคืนนั้นกับผู้ชายคนนั้น ที่ผมพลาดไปให้กับผู้ชายคนนั้น มันฝังอยู่ในใจผม ฝังอยู่ในหัวผม ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที ทุกวินาทีที่ผมทนุถนอมร่างกายของผมเพื่อรอเขา แต่เขาก็ไม่กลับมา แต่ตอนนี้ผมเข้มแข็งขึ้นแล้วนะ และจะไม่มีวันให้ใครมาทำร้ายผมได้อีก เพราะป่านนี้ไอ้หมอนั่นมันคงตายไปแล้ว โดนใครเขาฆ่าตายไปแล้วละมั้ง ณ มหาวิทยาลัย ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้อย่างขมักเขม้น เสียงพวกผู้หญิงกรี๊ดกราดกันสนั่น ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของโต๊ะแถวที่เรียงกันไว้สำหรับคนชอบอ่านหนังสือ คงเป็นพวกไอ้เข้ม พวกอันธพาลที่ดีแต่แกล้งคนอื่นไปวันๆ ทำไมนะ ผมถึงหนีไอ้พวกพันนี้ไม่พ้นสักที ผมรู้สึกรำคาญและไม่มีสมาธิอ่านหนังสือ จึงลุกออกจากม้านั่งเพื่อไปอ่านต่อที่ห้องสมุดดีกว่า แต่เวรและทางไปห้องสมุดมันต้องเดินผ่านคนพวกนั้นน่ะสิ เกลียดจริงๆเลย จะถอยก็ไม่ทัน เอาไงดีวะ จะไปไหนแล้วจ๊ะน้องสาว น้องสาวพ่องเด็ ดีนะ ที่ผมสวนด่ามันกลับไปทัน ถ้าเป็นสมัยก่อน ผมคงก้มหน้าร้องไห้วิ่งหนีไปแล้ว แต่เสียใจนะ ทุกวันนี้ผม เปลี่ยนไปแล้วครับ โห ด่าพ่อพี่เลยเหรอน้อง แบบนี้ก็สวยสิน้อง ไอ้เข้มมันพูดจบ ก็พานเดินตรงมาพร้อมกับพวกของมันทันที ก็เออดิวะ วันวันหนึ่งจะตั้งหน้าแกล้งคนอื่นแค่นั้นน่ะเหรอ ไม่คิดจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เลยหรือไง ว่าไงนะ ไอ้เข้มกระชากคอเสื้อของผม แล้วเงื้อมือขึ้นกะจะต่อยหน้าผมเต็มแรง แต่ก็เหมือนถูกมือของใครคนหนึ่งดึงห้ามเอาไว้ทัน ผมนี่หลับตาปีเลย นายเข้ม จะทำอะไร ผมรีบลืมตาขึ้นมาทันทีที่ได้ยินเสียงของคนที่เข้ามาช่วยผม อาจารย์สุชาติ ผมรีบวิ่งไปยืนหลบอยู่ข้างหลังของอาจารย์ทันที เกือบไปแล้วไม่กู กำลังจะทำอะไร สุปรีเขาฮะ เปล่าซะหน่อยครับอาจารย์ เปล่าอะไร ถ้าผมไม่มาเจอ คุณคงต่อยหน้าเพื่อนไปแล้วไม่ใช่หรือไง ไอ้เข้มกับเพื่อนเลิกลาก หันไปมองหน้ากัน แล้วก็ถอยเดินหนีออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณครับอาจารย์ ไม่เป็นไร คราวหน้าระวังตัวให้ดีนะ อาจจะไม่โชคดีแบบนี้อีก ครับอาจารย์ ผมยกมือไหว้อาจารย์อีกเป็นครั้งที่สอง ก่อนที่อาจารย์จะเดินจากผมไป ผมเดินต่อไปจนถึงห้องสมุดอย่างที่ตั้งใจ ต่อไป จะไม่ไปนั่งแถวนั้นแล้ว เบื่อพวกอันธพาล วันๆไม่ทำอะไร ดีแต่รังแกคนอื่น